มึงแล้วไปเก็บยางมาไป จะแกะให้ดูด้านในนะเพื่อนๆนะนี่เห็นไหม โอ้
หนึ่ง
เด็กชายคนนี้ดูหงอยเหงา ในมือของเขาดมเทนเนอร์ เด็กหญิงคนนั้นดูซึมเศร้า ทั้งเธอและเขาดมเทนเนอร์ ฉันผ่านไป
กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับดีนนะครับผมมาบังดีนไข่ดำนะวันนี้ผมจะมาที่ร้านซอสวิตอีกแล้วนะครับ แต่งรถอะไรได้พนันนะครับผมแห่งนี้ซึ่งมันเป็นร้านที่ว่า มีพนักงานใช่ไหมครับ ฮะ พนักงานเลย มึงรับไปเก็บยางมาไป
ว่ากูไม่เลยชอบพาตัวอีก
ไปไปกลับไปเลยของผมบอกมันเพิ่งมากันครับนี่ ของจะมีทุกอย่างเลยนี่หน้าร้านนะจะพอหน้าร้านนะที่ยังมีเลยเนาะ ห้องเนาะ มาตามมา นี่ เป็นโซนของโชค โชค ต้องปาก ไอ้นี่เป็นของโชค นี่นะครับ นี่เห็นไหมสีนี่แบบว่าแซ่บๆคือแบบนี่ซ้ำรอยว่านะครับผมนะซ้ำรอยว่าได้เราชนะพันหนึ่ง แดงสองสามขวดเข้าใจไหมนี่คือสีม่วงใครสำหรับเรียกว่าชอบใหม่ๆอะไรประมาณนั้นใช้สีปนีได้
เหมือนมึงอะเนอะ
อืม
จบไหมไม่
โอ้ นี่มาเลยครับ คือนี่จะเป็น นี่ก็ซ้ำรอยว่ากันนะ นี่เห็นไหมตั้งโซนเลย ตั้งโซนนี้ เดี๋ยวผมมาแกะไอเลยตอนนี้ จะแกะให้ดูด้านในนะเพื่อนๆนะคือแบบผมมี เอฟ ซี แถวๆกลางเยอะไงก็เลยต้องพูดกลางมั่งแต่ถ้าว่าต้องแดงหลืนช่วยเก็บๆกันนะ นี่เห็นไหม โอ้ เห็นไหม
ถูกแล้วว่าครับ
ว้าว
แม่นี่มีชัยโยกันชัยโยกันชัยโยช้างช้าง
ร้าน
ถูกแล้วว่า
ร้านร้านเรามีเราจะนงเราเราจะนงไหม
ไม่มีไม่มีแค่
สวยมากนะครับ
ไม่มีเราจะนะนะครับคุณเจอครับต้องเอาตังค์ไป
นี่ครับแว่นตาไข่ครับผม เอาไปจ่าย
เนี่ย
เอาเอาไปตัดออก
นี่จะเป็นจอโพโพงามราคาไม่ถึงห้าร้อยครับ นี่เห็นไหมอ่ามีสีม่วงเลยเต็มเม็ดทุกอย่างที่คุณต้องการเกี่ยวกับรถเครื่องตามใจสินค้าชิ้นไหนมีทั้งเม็ดเลยทั้งดงทั้งดุมทั้งเสื้อ มีเต็มเม็ดไอ้ไร
ช้างชกช้างชกช้าง
ช้างช้าง
อะไรนะ
ชกช้างชกช้าง
ใช่อยู่
โชคจางนะครับ
เคยได้ยินไหมชกช้าง
ได้ยินแต่จ้างทาง <laughs> นี่เห็นไหม
สวยมาก
อืมมีเม็ดเลยเดี๋ยวมาเลยครั้งนี้กันละ
เอาแม่ปั๊ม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 
แม่ปั๊มเอาแม่ปั๊มเหมือนกัน นี่ เห็นไหม
ราคาโปรโมชั่นอยู่เอ็มเอสเอ็มเอส
นี่คือ Mac เอ็ม เอส เอ็กซ์ นี่ สวยงามมากเลย เอา มึงทายกูจับแป๊บอันนี้มันจอนเต้นไหม
โยนโยน
เอา คุยตำปอก
หนึ่งสองสาม
อะไรนั่นหมด ฮะ
แม่ปั๊ม
มึงอย่าได้ตู้เลยเบอร์ออกกันเดี๋ยวเว้นก็ไปเจอกันลาว แล้วแล้วลูกแล้วลูกมันอยู่บ้านเมือง
ฮะ
ลูกปั๊ม
ลูกปั๊มไม่ได้ที่เลยลูกโคเกิดแม่ปั๊มของกับผม
ฮะ
หมกแป๊ก
เหยียดมาหมกแป๊ก
นี่เป็นผู้ชายแต่ล่อที่สุดในร้านเลย
เนี่ยคือเจ้าของร้านนะผม
ใช่
พี่เมฆเจ้าของร้าน
แกทู
ไม่จ่ายเลย
แกทูก้นแล้วคนเนี้ย จริง ถึงนี่จะพอ
กลัว
ส่วนลิงก็ว่าดองก็ว่าแม็ก ไม่ใช่มันจะมีสีแดงสีเขียวสีม่วงสีเนี่ยถูกสีเลย สีนี้ก็งามนะ เห็นไหม
อุ้ย
ใช่
ถูกรอ
หล่อผมเลยลิ นี่ครับนี่จะเป็นไส้ของน้ำมันแล้วเดี๋ยวอันนี้ผมมองอะไรอย่าง อันนี้ผมมองแกละละอย่างนะ ไส้น้ำมันพอไปแต่งชาลีชิปปี้ไม่นานนี้มึงอะไร
จารี
จะวินคลาสสิกเลย นี่ครับ
นี่ครับ
นี่ร้าน
เวทเวท
แวดอะไรอ่ะ
เวทกุด
อืม
เวทใส่กับคุบูนะครับ
อืม นี่ก็งามนะเพื่อเป็นเออ ช่วย
ใส่
นี่ก็เป็นตัวคันเร่ง มันเลยมันเลยชัดเจน
ฝั่งตานะครับ สวยบ้าไปด้วย
กูไม่กี่บาทครับ
สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาทนะครับ
อะไร
นี่ครับ
เลย
นี่ครับนี่ครับเฮนชาลี
ไม่จ่าย
อืม
ไทเท
แต่ตีได้
เนียม
มึงลองกลับมึงใช้กลับขึ้นบนดิใช้ว่าชีกลับขึ้นบนดิ
หมกแป๊ก
นี่ ส่วนนี้จะพอ
นี่อันนี้อันนี้ก็
สตาร์
สำหรับ สำหรับตุรับมานะครับ สั้นเม็ดตักตัวเลย
สวยมาก
เนี่ยนี่ครับใกล้กับผม
ฮัลโหลครับ
เจนี่ราคากี่บาทเจ
อันนั้นแหละแพง
อันนี้แต้มครับผมนี่แต้มครับ เจอกล้องกรอบจ้ามพันนะครับแต้มนี่อันหนึ่งครับผม
นี่
เอาไว้ตรงหน้ากุฏิบ้าน
ไม่ได้รูปตีแล้ว
ไม่ใจกูไอ้ป้ายละ
อ๋อเหรอ
ราคาถูกๆมากเลย
น้องเมฆพาไปน้องไปไหนไอ้นู่นพี่น่ะ ไปได้นะ พี่ไปบ้องน้อง
อามอาม
อ้ามอ้ามมันจะพาไปอ้ามเลยอ้ามนุ้ยมาจาน
ตัวโชค ตัวโชค
จานว่า
ซึ่งนี้จะเป็นเทปักเตา
มีสวิส
อ่า
สวิส
ไม่จ่ายเลย
ครับ นั่นไงไม่ตันได้เล่นตีก็เล่นใช่แล้ว
อย่างนี้เศร้าๆไปกับสูตรพี่จริงลูกซ้ำ จริงๆครับเพื่อน
นี่จะเป็นเกียร์โยงนะครับเกียร์โยง
เกี่ยโยงเลย
ๆโยง นี่เห็นไหม เกยงนี่เวลาก็ไปโยงมันนะโบปีการและต้นหมากใจ
นี่จะเป็นหม้อดิน
มอนาม
หม้อดินของอะไรวะ
ถ้าว่าคุณคุณนะในการเล่นเมื่อออกมาได้ยิ้มในจองปีกว่านี้
นี่จะเป็นเซ เซนะครับ
โช โชเต้
สีเขียว สีแดง
มันมัน
สีได้ไม่รู้ตัวมากคุณ
มืดไหมบุ๊
มืด
เล่า
ฮะ
เนี่ยครับเกตเนี่ยเกตเกตต่อเกตนี่นะครับผม เจว่าจือจือกรอบเมินนะครับจือกรอบเมินเจเต็มนะครับต่อเกตนี่รอมเกตข้างล่างบ่อยผมตั้งเกตตั้งให้เด็ดบ่อยนี่นี่ครับเป็นโซนติ๊กน้ำร้อนนะครับบ่อยกินกาแฟกันเลย
ก็ว่ารีวิวร้านนี้เปล็ดนั่นไงเลย ฮะ
ไปมา
นี่ครับผม
เดี๋ยวไปดูกูกันที่ติดตามเลย ไปมาเลย
นี่ก็เป็นโซนตาเบิ้ลนะครับนี่ โซนนี้โซนจะเป็นโซนตาเบิ้ลที่จะมีอาร์มนี่ไหมอาร์ม
อามน้องอยู่ในวามน้อง
ไม่ใช่นี่เป็นทอนะครับผมเป็นทอ
ถอกก็เลย
พอสิบนะครับ
ตัวสิบอ่ะ ตัวเรายี่ห้าไอ้ครับผม
นี่ จะมีลิงก์ดองไว้เต็มไหม
อุ้ยถูกโลเม็ดเลย
ไม่ใช่ตัววิ่ง
ไป
นี่พี่น้อง
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่ง
กดไลค์กดแชร์แต่คุณไม่เล่ก็ไม่ต้องกดเลยไม่ต้องเป็นปรีได้รักยางเลยชีวิตมึง
เด็กชายคนนี้ดูหงอยเหงา ในมือของเขาดมเทรนเนอร์ เด็กหญิงคนนั้นดูซึมเศร้า ทั้งเธอและเขาดมเทรนเนอร์ ฉันผ่านไป